เปิดบ้านปลื้มจิตร ตอนนี้ทำหน้าที่แม่เต็มตัวแล้ว ปลื้มจิตร ถินขาว หลังอำลาทีมชาติ เป็นนักวอลเลย์บอลทีมชาติที่หลายคนต่างชื่นชอบ และติดตามผลงานกันมาอย่างยาวนานสำหรับปลื้มจิตร ถินขาว หรือหน่อง เจ้าตัวนั้นเป็นผู้ทำหน้าที่ในทีม ก็คือเล่นบอลเร็ว มีความสูงที่สามารถเอาชนะคู่แข่งได้ ในทุกวันนี้ตัวของปลื้มจิตรเป็นคนที่เก่งมากเลยค่ะ เพราะเจ้าตัวนั้นทำหน้าที่แม่นั่นก็คือต้องเลี้ยงลูกของพี่สาวที่จากไปแล้ว ซึ่งน้องอายุเพียงแค่ไม่กี่เดือนเองค่ะ การเลี้ยงเด็กเป็นเรื่องที่ไม่ง่าย แต่เธอนั้นสัญญากับพี่สาวไว้ว่าจะทำให้ดีที่สุด และเราจะเห็นโมเมนต์ที่น่ารักบ่อยมาก มีการพาหลานไปเที่ยวพร้อมกับครอบครัวของกัปตันกิฟอยู่เสมอ วันนี้ทางทีมงานจึงได้นำภาพและรวบรวมภาพมาให้ทุกคนได้ชมกัน เอาเป็นว่าจะเป็นยังไงนั้น ตามไปดูกันเลยค่ะ